ครับก็สวัสดีครับผมวันนี้น้องฟ้าใสสตอรี่ก็มายังตลาดสดประมงพื้นบ้านอ่างศิลานะครับ จังหวัดชลบุรี วันนี้ก็จะมาซื้ออาหารสดนะครับ ก็ มีอาหารสดประเภทใดบ้างนะครับ ก็ ติดตามรับชมกันเลยนะครับ โอ้โห ไหมลูก ใหญ่ไหมลูกตัวใหญ่ไหม โอ้ยตัวมัน โอ้โห ตัวอะไรลูกตัวอะไรตัวใหญ่มาก ถามแม่ค้าตัวอะไร ถามนี่ ตัวเบลอเลย ตัวใหญ่มากเลยเนาะ โอ้ ฟ้าหอยลูก นะ มาก โอ้ตัวใหญ่มากเลยพี่
ตัวใหญ่มากเลย
ถ่ายเลย
คนไข่ด้วยเนี่ย
โอ้ยสวยงามมากพี่
ห้าสิบบาทค่ะ วันนี้เป็นมะนาวสดจากที่ รสเปรี้ยวหวานค่ะไม่ต้องต้มซื้อได้
อันนี้เขาเรียกอะไรครับแม่คะ
ฮะ
อะไรเนี่ย
แตงรอนจ้า เอาเจ็ดไม้ค่ะ เอาเจ็ดไม้
ครับอันนี้เราก็มา หอยแมงภู่นะครับอ่ะฟ้าดูจ่ายตังค์ด้วยนะสองโลหนึ่งร้อยบาทอ่ะรับตังค์ด้วย แถมไม่หน่อยนะพี่ ไป น้องก็ใสบอกวันนี้อยากทานหอยแมลงภู่นะครับสดๆเลยฮะ จ้ะโอเคจ่ายตังค์พี่ก็ด้วย จ้ะ โอเคครับพี่ขอบคุณมากครับอ่าน้องฟ้าใสถือ โยนบอดเลยหนักอยู่ไหมลูก อะไรเพิ่มเติมอีกไหมลูก อ่ะเอาปลาหมึกไหมลูกป่ะ ปลาหมึกนี่เนาะ สองร้อยสามสิบ ฟ้าอยากกินอะไรล่ะ อะไรนะ หัวขาดหนึ่งร้อยนี่อะไร
สดก็ทานได้นะคะ
ต่อไหมลูก
ค่ะค่ะ
ตัวอะไร
พ่อชิมกั้ง
เอาดิเอาดิ เอาปูไหมปูไหม เนี่ย
เอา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 
เอาครึ่งครึ่งได้ไหม
ค่ะละโลค่ะขายเป็นถาดค่ะ
เดี๋ยวร้อย ได้งั้นเอาไว้ก่อนดูผ่านก่อน ว่าอยากเห็นปลากระเบนนะครับ เดี๋ยวพาน้องฟ้าใสไปดูปลากระเบนกันใช่ไหมลูกอยากเห็นปลากระเบนใช่ไหม อ่าน้องฟ้าใสบอกว่าขอกั้งก็แล้วกันนะครับถาดละหนึ่งร้อยบาท เอาเอากั้งนะพี่ร้อยนึงนะเนาะเอากั้งนะอร่อยนะโอเคนะ อร่อยมากเลยอ่ะ อ่ะเดี๋ยวจ่ายตังค์แม่ค้าด้วย อ่ะโอเคจ่ายตังค์พี่ครับ อ่าจ่ายตังค์
ขอบคุณนะคะ
จ้าโอเคขอบคุณมากครับไปโอเค ปลากระเบนหาไม่มีนะครับน้องฟ้าใสอยากเห็นพอดีตะกี้นี่เจอแล้วแต่ ไม่ได้ซื้อ มีคนเหมาไปหมดแล้วก็ เป็นกั้งก็แล้วกัน สำหรับตลาดแห่งนี้นะครับ ก็มีทั้งของสด ของแห้งจำนวนมากเลยทีเดียว ฮะ อ่าเดี๋ยวนะ ครับผมน้องฟ้าใสสตอรี่นะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามชมคลิปน้องฟ้าใสสตอรี่ ที่ตลาดประมงพื้นบ้าน อ่างศิลานะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปน้องฟ้าใสสตอรี่คลิปนี้นะครับขอบคุณมากนะครับ